อ่า ยุบประมาณสามเมตรอะ กี่ กี่หลังไม่รู้นะ
ชาวบ้านหลายคนในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลท่าช้าง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประสบปัญหาความเดือดร้อน ตลิ่งทรุดตัวลงในแม่น้ำป่าสัก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กว่า หก หลังคาเรือน ทำให้ชาวบ้านหลายคนยังคงหวาดผวา และกลัวว่าตลิ่งนั้นยังคงทรุดตัวลงอีก สอบถามชาวบ้านหลังจากทราบว่าตลิ่งนั้นได้มีการทรุดตัวมาตั้งเจ็ดวันแล้ว และขณะนี้ทรุดเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความน่ากลัวและหวาดผวากับชาวบ้านในพื้นที่ หลายคนก็ต้องเอากระไดนั้นมาลองขึ้นชั้นบนเนื่องจากว่าตลิ่งนั้นทรุดลงมาครึ่งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ เมตร ทำให้การเดินไปมาขึ้นบ้านได้ลำบาก และก็กลัวว่าอาจจะมีบ้านนั้นทรุดลงมา
ใช่
อาจจะเกิดอันตรายกับญาติพี่น้องได้ ชาวบ้านหลายคนบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งมาช่วยทำเพื่อป้องกันในชั่วคราวก่อน หากยังไม่มีงบประมาณ
อือหือ
และอยากให้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ต้องเอาไม้รองเลยนะฮะ ผมยุบเยอะนะประมาณ
เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้
สามเมตรนะ
ชาวบ้านหลายคนหวาดกลัวต้องหนีถอยไปเช่าบ้านอยู่ด้านนอกแล้ว
ตรงนี้ไม่มีที่อยู่แล้ว
ไม่มีค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ทำไงฮะ
ตอนนี้ก็คือลูกหลานก็ช่วยกัน เอาแกไปเช่าหออยู่
คนแก่
คนแก่
อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณแปดสิบไงอ่ะหรือแปดสิบ
อืมก็ อ๋อก็กลัวแกจะตกลงไป
ประมาณนั้นอ่ะ แกตัวใช่ เพราะว่ามันนอนตรงนี้ก็ไม่ได้ เพราะลงเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันลามมาถึงนี่แกก็ขึ้นไม่ได้ไหมล่ะ
ก็ต้องไปเช่าเขาอยู่
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าตรงนี้มันยุบลงเลย
จ้ะยุบลง
แล้วจะทำไงต่อนะฮะ มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องย้ายย้ายไปก่อน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดมันพังไปมากกว่านี้แกมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม ก็กลัวอันตรายไหม
ใช่
ฝากหน่วยงานไงบ้าง
จ้าอยากฝากหน่วยงานให้ช่วยเหลือให้หน่อย
อืม
ว่าจะหาวิธีไหนที่จะช่วยได้
อืม กังวลอะไรไหม
กังห่วง
ห่วง
กังวลกลัวแล้วอย่างบ้านลูกก็กลัว กลัวลูกจะตกบ้านเพราะเขาไม่ยอมย้ายมาก็ห่วงของเขา
อืม ทั้งบ้านลูกทั้งบ้านเราเลย
ใช่
หลายหลังเลย
อันนี้บ้านยาบ้านน้า
อืม
แล้วอันนู้นบ้านลูก
อืม
แล้วที่บ้านน่ะ ตอนเนี้ยที่ทำงานน่ะ มันพังแล้วใช้ไม่ได้
อืม
ก็ต้องย้ายที่ทำงานไป
ส่วนใหญ่ญาติกันหมดเลย
แล้ว ใช่เป็นญาติกันหมด
ที่ตรงนี้มันมันมันยุบมานานยัง
ก็สองอาทิตย์ได้แล้วล่ะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วกี่หลังฮะตรงนี้ที่จะเดือดร้อนตรงนี้ โอ้
ห้าหกหลังจ้ะ
ห้าหกหลังเลยเหรอ อืมแล้วมันสูงไหมเนี่ยตรงนี้น่ากลัวไหม
มันก็สูงมันก็น่ากลัว
กังวลอะไรไหม
กังวลเนี่ยกลัวบ้าน กลัวบ้านจะไอ้เนี่ยล้มลงมาเนี่ย
อืมตอนตอนก่อนที่มันจะเกิดเนี่ยมันช่วงเวลาไหน
อ๋อช่วงมันเกิดมันช่วงเวลาแบบว่า ทีแรกมันร้าวนิดเดียว
ครับ
ร้าวนิดเดียวพอฝนตกหนัก เมื่อสองอาทิตย์เนี่ยมันก็ค่อยๆยุบลงมาค่อยยุบ
ค่อยๆลงมาเลย
ค่อยๆลงค่อยๆลงลงทุกวันเนี่ย
อืม แล้วตอนนี้ก็ยังลงอยู่
ลงจ้ะ
โอ้แล้วนี้เราอยาก บอกทางหน่วยงานยังไงบ้างครับ พอเข้ามาแล้วอ่ะ
เขาเข้ามาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรบอกให้ก็ช่วย มาทำเขื่อนทำอะไรอย่างเงี้ย
ยังเฉย ยังไม่มา
ยังไม่มา
อืมตรงนี้บ้านกี่หลังที่เดือดร้อนตรงนี้
ห้าหกหลัง
อันนี้มันใกล้ถึงเสายัง
ใกล้แล้วจ้ะ
อืม แล้วตอนนั้นมีหน่วยงานเข้ามามีใครมาบ้าง
ก็มีพวกปลัดแล้วก็มีพวกเทศบาลพวกนายกเทศบาลแล้วก็พวกโยธา
อืม ครับแล้วจากแม่น้ำยุบเข้ามาเนี่ยกี่เมตรเนี่ย ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเมตรได้นะ
อืมตอน
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนยังคง
ฮะ
เกิดปัญหาความเดือดร้อนจากตลิ่งทรุดริมแม่น้ำป่าสัก
อือฮึ
ตำบลท่าช้าง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้มันยุบลงมาหมดเลยนะ
และยังพบอีกว่าอีกหลายจุดนั้นที่เกิดปัญหาแบบนี้ ชาวบ้านหลายคนยังกังวลว่าอาจจะเกิดอันตรายได้หากหน่วยงานไม่มาทำ
โอ้โหนี่อยู่หลังนี้ก็ยุบลงมาข้างล่าง
รวมทั้งที่ทำกินของชาวบ้านนั้นเกิดทรุดลงไปแล้วไม่สามารถทำงานต่อได้
เห็นไหม
หลายคนต้องออกไปอยู่ข้างนอก และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่
อืมถ่ายหมดเลยเนี่ย
เพราะว่าบ้านนี้กำลังทรุดลงอีกอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ นี่ครับตรงตรงตรงนี้ปกติพื้นตรงนี้มันเท่ากันไหม
เท่ากันครับเนี่ยธรรมดาพื้นอันเนี้ยจะเสมอกันนี้ เนี่ยเท่ากันอันนั้นอ่ะจะเท่ากันนี้
อืม เหรอ
ครับ
อืมแล้วนี่นี่บ้านลงไปครึ่งเลยเหรอ
ลงไปครึ่งแล้วครับ
อืมปกติที่ตรงนี้เป็นที่อะไร
น้อง เป็นที่แบบ ห้องครัวห้องน้ำ ห้องส้วม
อืม
ที่อันเนี้ย <laughs> น่ะ
ตอนตอนตอนเกิดเหตุเนี่ยมันกลางคืนกลางวัน
มันเป็นกลางคืนครับ
กลางคืน
ก็นอนอยู่มันลั่นคม
อืม
ก็ไม่รู้พอเช้ามามันก็ยุบลงไปยุบลงไปประมาณแขนนึง
ถ้าเป็นกลางวันล่ะเราอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเป็นกลางวันผมผมก็อยู่ทำงานอยู่โน่น
ก็จะอันตราย
ก็อันตราย
กลางวันเราก็จะมานั่งกันอยู่เยอะไหม
กลางกลางวันก็ก็มีหลานอยู่แค่สองคน
ทำงานด้วย
ทำงานก็นับดามอะไรอยู่
อืม
แล้วตัวผมก็อยู่
อืมแล้วกังวลไหมตอนนี้กลัวอะไรไหม
ก็กลัวครับกลัวบ้านจะพังแล้วมัน มันทรุดอยู่เรื่อยครับเวลาฝนตกทีมันก็ลงตลอดเลย
หน่วยงานก็ยังไม่เข้ามา
ก็เขาก็มาดูแล้วครับ
แล้วทำยัง
ก็ยังไม่ทำครับ
อืมแล้วอยากฝากยังไงบ้าง
ก็อยากให้มาช่วยครับ
แต่อย่างไรก็ตามทางชาวบ้านนั้นคงอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทางเจ้าท่าหรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมทั้งในพื้นที่ช่วยดูแลและช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ชั่วคราวก่อนเนื่องจากว่าหากไม่มีงบประมาณหากปล่อยทิ้งไว้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักแน่ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณของบันไดที่เกิดความเสียหายแล้ว พื้นที่ยุบลงแล้วบันไดนี้ก็ยกตัวขึ้นทำให้เนี่ยตรงนี้ก็พื้นตรงนี้ก็เป็นแบบดินสูงก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะฮะ ชาวบ้านตรงนี้ก็เดือดร้อนหลายหลังคาเรือนนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่เป็น พื้นต่างๆนะฮะตรงนี้ฮะที่มีความเดือดร้อนตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยยกขึ้นมานี่เป็นน้องเจ้าของบ้านน้องฝนนะ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือน้องฝนนะฮะที่อยู่บ้านหลังนี้ฮะบอกว่าในช่วงเกิดเหตุเป็นไงน้อง
ก็คือบ้านอะค่ะมันเริ่มทรุดลงเรื่อย
ครับ
ๆ จากแค่นี้ ก็คือลดลงเรื่อย ๆ ทุกวัน ๆ เงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มแตกระแหง เริ่มขึ้นแบบบนบ้าน ทรุดลงเรื่อย ๆ เอนลงแม่น้ำลงเรื่อยๆ
น่ากลัวไหมตอนแรก
น่ากลัวค่ะ บางทีนอน ๆ อยู่ เงี้ย บ้านบางทีลั่นมั่ง ดังแบบ อะไร รู้เลยค่ะว่าไม้มันแตกออกจากกัน
อืม
ค่ะ
แล้วหน่วยงานเข้ามา
ก็จะมีทางพวกเทศบาลน่ะค่ะ
เข้ามาดู
เข้ามาดูแล ก็เข้ามาวัดมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าเทศบาลนี่ก็จะมีการดำเนินการประสานกับทางหน่วยงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยและทางนายอำเภอ และก็ทางเจ้าท่าให้ลงมาในพื้นที่นี้ทางกรมโยธาด้วยฮะเพื่อมาดูแลตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ถ้ามาช้าอาจจะล่าช้าไปเพราะว่าบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยยังคงทรุดตัวลงนะฮะ
ค่ะทรุดทุกวัน <chuckles>
อยากให้หน่วยงานเนี่ยเร่งเข้ามาเนาะ
ค่ะ เร่งเข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะเพราะว่ามันทรุดลงทุกวันแล้วค่ะ
ครับ
<chuckles>
ไหนดูห้องนอนน้องเลยว่าเนี่ยห้องนอนนะเนี่ยอุ้ยนี่ฮะ
<chuckles> ระวัง
พื้นนะฮะสูงปี๊ดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่ห้องน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
อือหือแล้วนี่เสาเสาลอยเลย
เสาลอยค่ะ เสาลอย
เนี่ยฮะลอยเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่เป็นห้องครัวใช่ไหม
ห้องครัวค่ะ
ห้องครัวตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ พื้นด้านด้านข้างบนก็ทรุดตัวลงมานะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะนะฮะนี่ครับอืม นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็น้องอยากฝากยังไงกับหน่วยงานนะครับ
ก็คืออยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือในการแบบว่า อ่า ตอนนี้จะเป็นช่วงการรื้อถอน
อืม
ใช่ไหมคะก็คือ
อ่า
ย อ่า จะให้ช่วยตรงนั้นน่ะค่ะ จะได้แบบไปหาที่อยู่
อืม
พักพิงก่อน
อืม
ที่ใหม่ อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกมีลูกด้วยก็กลัวลูกจะอันตราย
ใช่มีอีกสอง คนใช่ค่ะ
อื ยังไงก็ตามนะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขตพื้นที่อำเภอนครหลวงและของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้า
หมู่เจ็ดท่า
หมู่หมู่ห้าถึงหมู่เจ็ดแล้วกันเนาะตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายพื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักนี่ยังมีผลกระทบความเดือดร้อนที่บ้านนี่ทรุดตัวลงเป็นจำนวนมากและชาวบ้าน
ค่ะ
บางหลังก็หนีไปอยู่ข้างนอกแล้วฮะสี่ถึงห้าหลังนะฮะเพราะเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยเริ่มทรุดตัวลงหนักนะฮะและตรงนี้ก็มาทรุดตัวอีกฮะหากฝนตกลงมาอีกก็อาจจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอีกนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้ผมก็น้องฝนแล้วผมบัญชาเอมิชัยทีมงานข่าว ปากท้องสี่ภาคทาง YouTube นะฮะก็กดไลค์กดแชร์ติดตามนะฮะเราจะมาตามผลกันภายหน้าอีกนะฮะยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยนะฮะผมบัญชาเอมิชัยรายงานครับ อืมโอเค อืม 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 โอ้โหนี่อีหลังนี้ก็ยุบลงข้างล่าง นี่ไง ลงไปข้างล่าง อืม